นะคะถึงความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะในแนวโน้มของราคาทองคำวันนี้คุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะดร.รุ่งทิพย์สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะในช่วงนี้ถือว่าราคาทองคำนั้นมีความผันผวนแต่ว่าแกว่งตัวขึ้นไปพอสมควรนะคะในช่วงนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองนะคะก็ขึ้นไปทำสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อคืนนี้นะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะแล้วก็เอ่อเมื่อคืนนี้มีข่าวมาตัวหนึ่งค่ะเป็นข่าวลือนะคะว่า
ค่ะ
ผู้นำของลิเบียนะคะกาดาฟีได้ถูกยิงนะคะเลยทำให้ราคาทองคำหลังจากที่ได้รับข่าวก็เริ่มจากราคาน้ำมันก่อนมีการทิ้งตัวลงมาจากที่ระดับประมาณ หนึ่งพัน เอ่อจากระดับหนึ่งร้อยสามเหรียญนะคะลงมาต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลก็เลยทำให้ราคาทองคำจากที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด เหรียญนะคะมีการล่วงลงมาจนถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อันนี้คือเป็นข่าวล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะดร.
ค่ะ
รุ่งทิพย์ค่ะสำหรับทิศทางทองคำจากนี้ไปนะคะก็ตอนนี้เองในช่วง สามสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาทองคำเองก็จะไปโฟกัสเกี่ยวกับข่าวของเรื่องสถานการณ์ทิศทางตะวันออกกลางนะคะเราจะต้องคอยติดตามสถานการณ์นิดนึงว่าถ้าดูแล้วคลี่คลายลงนะคะอย่างอาทิเช่นสถานการณ์ในประเทศลิเบียเองก็ตามนะคะคือเชื่อว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสย่อตัวลงแต่ในแง่ของระยะสั้นเท่านั้นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ในในเชิงภาพยาวเราก็ยังมองเป็นภาพบวกของราคาทองคำมากกว่าเพราะว่าอย่างตอนนี้เองถ้าสถานการณ์ของทางลิเบียมีการคลี่คลายลงมาอาจจะทำให้ราคาทองคำมีการย่อลงมาบ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราทราบกันดีว่าสถานการณ์ในภาคตะวันออกกลางเอ่อในในตะวันออกกลางเองนะคะก็ยังมีประเทศอื่นๆอาทิเช่นบาห์เรนอยู่ซึ่งเอ่อบาห์เรนเองก็เป็นแหล่งผลิตน้ำมัน
ค่ะ
ที่เอ่อ ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะก็คือจะเห็นได้ว่าตรงนี้เราอาจจะต้องติดตามด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าสถานการณ์โดยรวมของตะวันออกกลางยังไม่ดีก็ยังจะเป็นตัวผลักให้ราคาทองสูงขึ้นดังนั้นถ้าช่วงนี้สำหรับนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาลงทุนนะคะแนะนำว่าทุกครั้งที่มีการย่อตัวของราคาทองคำให้สามารถทยอยสะสมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ระดับที่สามารถทยอยสะสมได้ก็คือตั้งแต่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้นไปหรือว่าถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็ตกประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จนถึง สองหมื่น บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะหมดเวลาของชั่วโมงทำ